สวัสดีครับผมคามินพงษาโรจนวิทย์นะครับจาก บริษัทไทยนำโชคนะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์ NATURTEXX ครับ ส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็น ผู้คิดค้นนวัตกรรมเส้นใยเส้นด้ายแล้วก็ผ้าผืนที่มาจากของเหลือของภาคเกษตรครับ บริษัทเรานะครับก็เป็นผู้คิดค้นและผลิตนวัตกรรมสิ่งทอนะครับก็คือเส้นใยเส้นด้ายและผ้าผืนที่มาจาก ของเหลือจากภาคเกษตรนะครับก็เหตุผลที่เราทำอะไรพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นใยสับปะรดใยกัญชงหรือใยข่าและอีกหลายๆใยนะครับก็เนื่องจากเราเห็นเมืองไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีของเหลือแล้วก็การเกษตรที่ ภาคการเกษตรที่ใหญ่มากจึงทำให้ของเหลือจากพวกเหล่านี้ครับก็เยอะมากเช่นกันก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้ครับ บวกกับเทรนด์ของโลกที่ต้องการสินค้าและวัสดุไม่ว่าจะเป็นพวก material หรือผ้าหรืออะไรก็ตามครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น green มากขึ้น ตัวแรกๆที่เราทำเนี่ยงานวิจัยตัวแรกๆที่เราทำก็จะเป็นพวก เศษใยไหมเราการเอาเศษไหมเนี่ย มาทอมาปั่นด้ายแล้วก็มาทอเป็นผ้าไหมตัวนั้นก็ผลตอบรับค่อนข้างดีครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ย สนใจพวกของรีไซเคิลหรือของเหลือที่เอามาทำมูลค่าตัวต่อมาก็เราก็ทำพวกเส้นใยนุ่นนะครับก็ตัวนั้นก็ผลตอบรับดีเนื่องจากมีฟังก์ชันพิเศษแล้วมันเป็นเส้นใยที่ ยั่งยืน กว่าฝ้ายยั่งยืนกว่าเส้นใยหลายๆตัวแล้วก็ยังมีฟังก์ชันเก็บความอบอุ่นได้ดี เบานุ่มอะไรพวกนี้ครับตัวต่อมาที่เราประสบความสำเร็จค่อนข้างมากก็จะเป็นพวกตัว เส้นใยสับปะรดครับก็นำมาขายเป็นเส้นด้ายแล้วก็ผ้าผืนอะไรพวกนี้ครับ ของเรามีทั้งการส่งออกโดยตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับโดยตรงก็จะเป็นพวกประเทศ แล้วแต่ครับก็ญี่ปุ่นจีนแล้วก็พวกประเทศใน EU อย่างเช่นเบลเยียมอิตาลีอะไรพวกนี้ครับอเมริกาก็มีบ้างครับส่วนโดยทางอ้อมก็เราก็ขายให้ผู้ผลิตในเมืองไทยนะครับแล้วเขาก็เนื่องจากของเราเป็นวัตถุดิบเขาก็นำไปผลิตต่อเป็นพวกถุงเท้าหมวกสเวตเตอร์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ส่งออกอีกที เคยครับก็มีเข้าร่วมหลายโครงการครับกับ DITP ก็จะเป็น พอแล้วดีสู่สากลแล้วก็ Idea Lab Innovation Agriculture ครับ ก็ถ้าสนใจสินค้าของบริษัทเรานะครับก็สามารถติดต่อผ่านเว็บไซต์ได้ครับ www.tnctextile.com tnctextile.com ครับ